พระอภัยมณีตอนที่ 35 ต่อ จอมกษัตริย์ทัดทานว่าหลานรัก อย่าร้อนนักนึกก่อนค่อยผ่อนผัน อันภูมิฐานด่านเขาเจ้าประจัน เป็นที่มั่นคงอยู่อย่าวู่วาม เห็นจะไว้ไกลกลทุกหนแห่ง ป้อมกำแพงปีนยากล้วนขวากหนาม ให้พวกเราเข้าไปจุดไฟลาม จึงค่อยตามกันเข้าไปทั้งไพร่นาย จะได้พบศพองค์พระทรงเดช มาตกเกศเสียให้ได้อย่าให้หาย แม้นมิได้ไม่ลับที่อับอาย แล้วสั่งนายช่างสำหรับประดับประดา ให้รีบรัดจัดทำเป็นโกศแก้ว สำเร็จแล้วใส่เกศพระเชษฐา ให้จัดแจงแต่งไว้ในพลับพลา เครื่องบูชาพร้อมเพรียงตั้งเรียงราย แล้วรางวัลบรรดาทีมีความชอบ ซึ่งรับลอบเอาศีรษะมาถวาย ให้มียศงดงามทั้งสามชาย เป็นตัวนายฝ่ายทหารพรานศัตรู แล้วเกณฑ์คนพลรบไว้ครบถ้วน ตั้งกระบวนยาตราเป็นราหู ให้ครบนามตามตำรับฉบับครู ก็โจมจู่จับเขาเจ้าประจัน มีกรกายซ้ายขวามีหน้าบาก แล้วข้ามขวากหนามกำแพงล้วนแข็งขัน เป็นหมู่หมวดตรวจจัดให้ทัดกัน ได้ครบครันเตรียมไว้ทั้งไพร่นาย ฝ่ายยุพาผการำพาสลี นั่งอยู่ที่พลับพลาเวลาสาย พอเห็นเหยี่ยวเฉี่ยวนกมาตกตาย เป็นลางร้ายจับยามตามตำรา ก็รู้ว่าข้าศึกจะฮึกหาญ มาตีด่านได้แท้แน่หนักหนา จึงว่ากำเอ๋ยกำพี่รำพา ศึกจะมาแม่นมั่นละวันนี้ เราไปฟังสังฆราชพระบาทหลวง จะล่อลวงล้างศึกหรือนึกหนี นางรำพาว่าไปขู่ดูที แม้ศึกมีเราได้ช่วยเธอด้วยกัน แล้วต่างแต่งแปลงกายเหมือนชายชาติ ใส่เกราะคาดเข็มขัดรัดกระสัน เหน็บอาวุธยุทธนาสารพัน ไฟน้ำมันมีสำหรับอยู่กับกาย ให้ผูกม้ามาประทับสำหรับรบ เตรียมให้ครบเครื่องอานการทั้งหลาย เรียกสตรีที่ให้แต่งแปลงเป็นชาย กับทั้งนายย่องตอดตาบอดมา กำชับสั่งนั่งดูอยู่ที่นี่ ถ้าเหตุมีแล้วให้ช่วยฉันด้วยนา มาร้องฮือรื้อรับนั่งหลับตา อยู่พลับพลาพร้อมพรั่งคอยฟังความ ฝ่ายสองนางทางเดินดำเนินนาฏ มาถึงบาทหลวงไหว้แล้วไต่ถาม ท่านประมาทอาจองค์ในสงคราม ถ้าทำตามกฎหมายถึงวายชนม์ แต่ยกโทษโปรดไว้ยังไม่ฆ่า ด้วยเป็นอาจารย์ท้าวเจ้าสิงหน ให้แก้ผิดคิดอ่านการประจน จะผ่อนปรนเป็นไฉนจะใคร่รู้ ฝ่ายฝรั่งสังฆราชตวาดว่า มึงอย่ามาร่ำเรื่องให้เคืองหู ถึงลูกสาวเจ้าลังกาจะฆ่ากู ก็จะสู้ตายไปมิใช่การ แล้วงกเงิ่นเดินมาเรียกม้าใช้ มาสอนให้พูดจาไปว่าขาน ช่วยล่อลวงหน่วงศึกเหมือนตรึกการ จะคิดอ่านเอาชัยดังใจจง ฝ่ายฝรั่งฟังคำที่กำชับ เคารพรับรู้ความตามประสงค์ มาขึ้นม้ากล้าหาญชาญณรงค์ รีบควบตรงออกประตูบูรพา ถึงกองทัพยับยั้งอยู่ข้างนอก แล้วร้องบอกไปว่าเราจะเข้าหา ศรีสุวรรณนั้นให้รับมาพลับพลา แล้วว่ามาทำไมเร่งให้การ ฝ่ายฝรั่งฟังคำจึงร่ำเล่า เหตุด้วยเจ้าเมืองผลึกทำฮึกหาญ พวกกองทัพจับเป็นไปเย็นวาน จะล้างผลาญเสียให้ตายวายชีวี เธอวิงวอนงอนง้อขอชีวิต ว่าไม่คิดรบพุ่งเอากรุงศรี พระปิ่นเกล้าเจ้าลังกาก็ปราณี ให้ข้านี้มาแถลงให้แจ้งใจ ว่าพวกพ้องของท้าวเจ้าผลึก จะทำศึกเคี่ยวเข็ญเป็นไฉน หรือจะง้อขอรับกันกลับไป จะโปรดไว้ชีวาไม่ฆ่าตี จงเลิกทัพกลับหลังไปฝั่งน้ำ อย่าอยู่ทำศึกอีกเร่งหลีกหนี จึงจะส่งองค์พระอภัยมณีไปบุรีเหมือนแต่ก่อนอย่ารอนราน แม้พวกพ้องกองทัพไม่กลับหลัง จะขืนตั้งทำศึกด้วยฮึกหาญ จะฆ่าตีพี่ชายให้วายปราณ เสียบประจันไว้ที่คูริมบุรี จอมกษัตริย์ตรัสว่าไอ้ฝรั่ง มาหลอกทั้งเป็นเป็นเหมือนเช่นผี แต่เป็นทูตพูดจาจะฆ่าตี ก็ไม่ดีอย่าเพ้อทำเอาจำไว้ พวกกองทัพจับลากกระชากฉุด สินสมุทรยินดีจะมีไหน ให้เปลี่ยนเปลื้องเครื่องแต่งจะแปลงไป ได้เข้าในด่านเขาเจ้าประจัน จะจุดไฟไล่ฆ่าโยธาหาญ เปิดทวารไว้รับกองทัพขัน ท่านทั้งหลายนายทัพเร่งขับกัน ไปช่วยฟันไอ้ฝรั่งชาวลังกา จอมกษัตริย์ตรัสตอบว่าชอบแล้ว พระหลานแก้วคิดนี้ดีหนักหนา แล้วสั่งฝ่ายในหมวดให้ตรวจตราพร้อมบรรดาหมื่นขุนพวกมูลนาย ล้วนเคยศึกฝึกคล่องทำนองยุทธ ถืออาวุธนั่งดาบกำซาบสาย หน่อกษัตริย์จัดแจงแกล้งแปลงกายให้ละม้ายเหมือนไอ้ม้าใช้มา แต่ชั้นในใส่ทรงเครื่องยงยุทธ เหน็บอาวุธอยู่กับกายทั้งซ้ายขวา ใส่หมวกดำคล้ายฝรั่งชาวลังกา ขึ้นขี่ม้าควบออกนอกทวาร กำลังโกรธรีบรุดไม่หยุดยั้ง ตรงมายังข้าศึกด้วยฮึกหาญ ฝ่ายฝรั่งพรั่งพร้อมล้อมปราการ เปิดทวารไว้ท่าว่าม้าใช้ หน่อนรินทร์สินสมุทรไม่หยุดอยู่ เข้าประตูดูคนสับสนไสว เห็นดินปืนยืนหยุดฉวยจุดไฟ เที่ยวจุดไหม้ร้านโรงขึ้นโผลงควัน ฝ่ายฝรั่งทั้งหลายพวกนายทัพ จะมาดับเพลิงชิงวิ่งถลัน พระหน่อไท้ไล่พิฆาตเที่ยวฟาดฟัน สิ้นชีวันวอดวายลงหลายคน บาทหลวงดูรู้ว่าประชามิตร ร้องให้ปิดประตูจับวิ่งสับสน สินสมุทรจุดไฟหลายตำบล ไล่ฆ่าคนผลักบานทวารพัง ศรีสุวรรณนั้นขับทัพทหาร เข้าในด่านได้สมอารมณ์หวัง ทั้งสามพราหมณ์สามทัพขับประดังเข้าล้อมหลังเมืองได้ไล่ฆ่าพล พวกวิรุณกุลตังฝรั่งแขกต่างตื่นแตกตายยับกันสับสน เสียงคลืนครั่นหันเหียนเที่ยวเวียนวน บ้างจวนโจรโจรกำแพงตะแคงขลาง ฝ่ายยุพาปกาลำพาสลี พากันหนีเพลิงอ้อมมาป้อมขวาง พระหน่อไท้ไล่ลัดสกัดทาง ทั้งสองนางหนีต่อมาหอรบ เห็นพวกพราหมณ์ตามจับก็กลับสู้ ยิงธนูพลาดเปรี้ยงหลีกเลี่ยงหลบ พอพวกพ้องย่องตอดดอดมาพบ ช่วยกันรบผลักออกนอกกำแพง แล้วสองนางต่างคนขึ้นขี่ม้า พอเวลาทินกรก็อ่อนแสง พบไพรีตีสกัดหลบลัดแรง ด้วยรู้แห่งหนทางที่กลางไพร ฝ่ายฝรั่งทั้งหลายนี้พลายพลัด แต่กระจัดกระจายทั้งนายไพร่ พวกกองทัพจับฟันให้บรรลัย ที่หนีได้ไปยังเมืองลังกา ฝ่ายศรีสุวรรณวงศ์ทรงสิงห์ทบ คิดถึงศพทรงเดชพระเชษฐา ขึ้นหยุดยั้งนั่งประทับบนพลับพลา ให้โยธาดับไฟในปราการ แล้วตีฆ้องกลองสัญญาโยธาทัพ ให้ถอยกลับมาชุมนุมคุมทหาร ครั้นพรั่งพร้อมจอมกษัตริย์ตรัสสั่งการ เราได้ด่านแล้วก็ยังแต่ลังกา ที่รอรั้งหวังใจจะใคร่พบ ซึ่งซากศพทรงเดชพระเชษฐา แล้วใช้ให้ย่องเบาไปเอามา บนพลับพลาพลางแลเห็นแต่กาย จะเพ่งพิศจิตใจให้สังเวช น้ำพระเนตรภูวนาถไม่ขาดสาย สินสมุทรสุดแค้นแสนเสียดาย ยิ่งฟูมฟายชลนานโศกาลัย ฝ่ายเสนีที่เป็นนายคนตายนั้น เห็นสำคัญแขนผีนั้นมีไฝทูลสนองสองกษัตริย์ขึ้นบัดใจ นี่มิใช่เชษฐายจาบัน บ่าวของข้าหน้าละม้ายคล้ายพระพี่ เป็นไฝที่แขนขวามันอาสัญ ฟังขุนนางทางเขม้นเห็นสำคัญ สารพันเพ่งพิศยิ่งผิดไป เอาหัวผีที่พลับพลานั้นมาต่อ ได้กับคอแต่คนนี้มันไม่ใช่ แต่เครื่องทรงนั้นขององค์พระอภัย เหตุไฉนจึงเป็นไปเช่นนี้ เจ้าพราหมณ์ว่าข้าได้ทายเหมือนหมายแม่น เขาตายแทนจึงพบแต่ศพผี ซึ่งเครื่องใส่ไว้กับชายวัยชีวี เห็นท่วงทีถ่ายเททำเล่ห์กล พิเคราะห์ดูภูวนัยเห็นไม่ม้วย จะไปด้วยพวกผู้หญิงเมืองสิงหล พระทรงฟังยังไม่วายคลายกังวล จึงว่ากลการศึกนี้ลึกซึ้ง จะสังเกตเหตุการณ์ประมาณมาตร ก็สุดคาดคิดไปมิใคร่ถึง แม้นการเป็นเช่นคำอย่างรำพึง พอพบจึงจะแจ้งบอกแพร่งพราย แล้วสั่งให้เอาศพไปกลบฝัง จะยับยั้งอยู่สักวันจึงผันผาย ให้นายหมวดตรวจพหลพลนิกาย ทั้งไพร่นายพร้อมพรั่งระวังระไว จบตอนที่ 35 พระอภัยมณีตอนที่ 36 พระอภัยมณีทำผูกคอตายได้นางละเวง ฝ่ายยุพาผการัมพาสรี ซึ่งล่าหนีตามทางหว่างไฉล ไม่รั้งรอพอรุ่งถึงกรุงไกล ตรงเข้าในนคเรศนิเวศวัง ต่างเข้าเฝ้าเจ้าลังกาวลาราช อภิวาททูลตามเนื้อความหลัง ชาวผลึกศึกเสือเหลือกำลัง ชำนาญทั้งสงครามและความคิด พระบาทหลวงลวงล่อจะรอทัพ เขาก็กลับปลอมปนเป็นคนสนิท เขาจุดไฟไหม้ด่านผลาญชีวิต ไม่ทันคิดรบสู้ทุกผู้คน เขาได้เขาเจ้าประจันแล้ววันนี้ จะตามตีมาประชิดติดสิงหล จะเสียวังลังกาเขาตาจน จงผ่อนปรนโปรดตริดำริการ นางฟังเล่าเศร้าจิตอนิจอนาถ ให้หวั่นหวาดวิญญาจึงว่าขาน ถึงข้าศึกฮึกโหมมาโรมราน เราเสียด่านก็เหมือนดังเสียลังกา เป็นการด่วนจวนจนต้องอ้นอดอ้นอั้น เจ้าช่วยกันตรองตรึกได้ปรึกษา แม้นสงครามตามติดประชิดมา จะพูดจาคิดอ่านประการใด เออนี่แน่แม่จะถามตามสวาท พระสังฆราชนั้นเจ้าเห็นเป็นไฉน เมื่อเสียทีหนีทันหรือบรรลัย จะได้ใครคิดอ่านการสงคราม นางยุพาว่าประหลาดพระบาทหลวง คนทั้งปวงปะใครก็ใคร่ก็ไต่ถาม จะเป็นตายหายไปไม่ได้ความ ด้วยสงครามเผื่อรู้จะสู้รบ ถึงใครดีมีศักดาอานุภาพ มาช่วยปราบก็เห็นจะไม่สงบ เว้นแต่องค์พระอภัยเจ้าไตรภพ จะเกลื่อนกลบให้แผ่นดินสิ้นศัตรู นางฟังคำรำพึงแล้วจึงตอบ ว่าเจ้าชอบอยู่แต่จิตคิดอดสู ตั้งแต่พามาไว้มิได้ดู ให้เธออยู่ในห้องถึง2 วัน สุราลีนี้เป็นคนปรนนิบัติ เห็นข้องขัดเคืองแค้นแสนกระสัน ไม่สงเสวยเลยเฝ้าแต่จาบัน จะผ่อนผันคิดอ่านประการใด นางยุพาว่าพระองค์ไม่สงสาร ทรมานเหมือนหนึ่งว่าเลือดตาไหล จะแลเหลียวเปลี่ยวเปล่าเศร้าพระทัย ขอลาไปช่วยชีวิตพระบิดา แล้วบังคมก้มกรานค่อยคลานคล้อย ชวนน้องน้อยร่วมจิตขนิษฐา ไปปางท้องห้องในที่ไสยา ค่อยแอบฝาคอยฟังกำบังกาย สงสารองค์พระอภัยอยู่ในห้อง แต่ตรึกตรองไม่สมอารมณ์หมาย ครั้นหางนางสั่งมนต์กระวนกระวาย ให้คิดอายอกใจกระไรเลย มิรอรั้งบังอาจประมาทหมิ่น มาหลงลิ้นลังกานิจจาเอ๋ย โอ้ยามเคราะห์เพราะนิยมจะชมเชย โอ้ไม่เคยเลยแสนจะแค้นใจ จนจวนแก่แพ้รู้อีผู้หญิง ประหลาดจริงเจียวหน้าเลือดตาไหล นอนไม่หลับกลับนั่งคลั่งพระทัย หวนอาลัยลูกยานุชาชาญ เคยเห็นพี่มิได้เห็นทุกเย็นเช้า จะโศกเศร้าโศกาน่าสงสาร ทั้งเสียเมียเสียพงทั้งวงศ์วาน เพราะเสียการกลศึกไม่ตรึกตา โอ้เอ็นดูสุมาลีเจ้าพี่เอ๋ย จะลับเลยหลงคอยละห้อยหา โอ้ลูกน้อยสร้อยสุวรรณจันทร์สุดา ทั้งสุดสาครพ่อจะท้อใจ ยิ่งรัญจวนปวนจิตคิดวิตก เหมือนหนึ่งนกเขาเพนียดเบียดไม่ไหว ลงนอนเอกเขนกอึ้งตะลึงตะไล ทุกข์พระทัยถึงพระองค์ทั้งวงศ์วาน ฝ่ายยุพาปกาที่มาเฝ้า เห็นโศกเศร้าทรุดโทรมน่าสงสาร กระทั่งไอให้เสียงละเมียงคาน มากราบกรานทรงศักดิ์ทรงพักตา จึงทูลถามความในใจจะใคร่รู้ พระมาอยู่เมืองหม่อมฉันนั้นหรรษา หรือเศร้าหมองข้องขัดพระอาชญา ลูกเพิ่งมามิได้อยู่ในบุรี พระผันแปรแลเห็นหน้ายุพาพักตร์ กลับนึกรักวันลามารศรี